โอ้ยโอ้โห ปืนไม่ลั่น ไม่หมูนะ K2J ไม่หมูนะจ้าบอกไว้ก่อน
バットメイドイン。
กดแล้วนะ กดเลยไอ้ควายเอ้า เอ้ยไปปากดีจังอ่ะไอ้ห่าเอ้ย
Battle Royale. Battle in style.
1 hour later.
มาเลยดีกว่า
ว้าวกับตายเชี่ย เฮ้ยว้ายเหี้ยกับตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย เราคนขึ้นเป็นคนดูก่อน ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไม่ตายทีพี่แคร์ไม่ตายสักที
<laughs> ถึกไงพี่ดวงดีด้วยไง เอาเล่นในวงก็ได้ <laughs>
ไหว ผมไหว
อืมมาดิ โคตรเวอร์โคตรอันตราย
มาดิจะเอานอกวงก็มา มาดิเอาไหมล่ะนอกวงก็นอกวงดิมาดิ
<laughs>
เอาไป เอาก็เอาดิเม็ดเดียวพอ
โอ้ย เวอร์เกิน
มาดิ สาว GTA งานดีแต่ห่วงตัวมากโอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไม่ค่อยยุ่งอะดิ พี่แคร์ผมสั่งเซเว่นไหมผมใส่บุ๊กไว้แต่เขาไม่เอาหลอดมาให้อ่ะผมแม่งดูดไงอ่ะ
เกม เออเกม ใช่เหรอ <laughs>
ปกติเขาจะใส่มาเลยนี่เขาแยกมาด้วย
เออ อืมไอ้เคียยิงผมไม่ตาย
มาดูไอ้ K2J มันตึงจัดเลยนะมันเอาไป4 โตแล้วอะ ได้ซองควงว่ะ
<laughs>
เนี่ยตายเหรอ
ไม่ผมแกล้งคน <laughs> ไม่ค่อยเอาเล่นหน่อย เอาไม่ตายง่ายๆหรอกพี่เอาบอกเลย
โอ้เชี่ยช็อตนี้จุกเลย เวอร์จัดอะคนดูช็อตเมื่อกี้ เข้าวงก่อนไป
ผมสงสารพี่
ขอตึงๆเลยคนดูเนี่ยมันไม่มีใครตึงไหวกับผมเลยอะ
เออ
เนี่ยมัดผมทรงจุกเหรอ
ทรงจุกครับ
ทรงจุกโอ้โหแม่งโคตรหล่อเลยศาสตร์
ลอง เท่ไหมล่ะ โอ้ยโอ้โห ปืนไม่ลั่น อะไรวะเนี่ย
ยิงไล่เขาจนโดนตาย
ไม่หมูนะ K2J ไม่หมูนะจ้าบอกไว้ก่อน
เออ
จะร้องก็ได้เด็
<laughs>
ไม่หมูนะ
โอ้ยรอ10 คิวแล้วอ่ะเวอร์เกิน15 คิวผมรอดเร็วเลย หยอก
เดี๋ยววะ
<laughs> เว้ย ตัวหมด
อะฮูฮีฮูฮี56547864
เฮ้ยใครมันยิงผมวะ มันมีคนยิงเหรอ เฮ้ย
ฮะ
ไม่ตายจริงเหรอ
เฮ้ยแดงเถือกอะ
เออพี่ลืมใช้เออลืมเปลี่ยนบุ๊บล่าเอ้ยทำไมไม่ตายสักทีพี่เค
โอ้โห มีคิดปะเนี่ยหมวกมีคิด
เชี่ยไม่ตาย
โอ้โห